วัดภูม่านฟ้าครับ เป็นปราสาท การก่อสร้างสมัยใหม่ที่กำลังมาแรงของไทยอยู่ในขณะนี้ ครับ มีปราสาทสามหลังก็กำลังก่อสร้างเหมือนกันครับ คำตอบก็อยู่นั่นแหละครับ ใช้ยก เครนยกขึ้นก้อนหินขนาดใหญ่ ความมหัศจรรย์ก็คือโบราณสถานสมัยก่อน เมื่อพันปีเขาใช้อะไรยก สมัยนี้สร้างได้ยิ่งใหญ่โตมโหฬารนี่ก็ไม่แปลกครับ เพราะเครนพวกนี้สามารถ ขึ้นได้ถึงตึก10ชั้นนี่ยังไม่ถึงมั้ง 3-4 ชั้นด้วยซ้ำไป นี่ครับ จะให้ดูรอบๆนะครับ นะทางฝากด้านโน้นของวัดภูม่านฟ้าอีกด้านหนึ่งก็เป็น ถนนในวัดนี่แหละครับ เป็นอีกมีสองฝากใหญ่โตอยู่พอสมควรนะครับอย่างเจดีย์ เขาบอกว่าสร้างเลียนแบบนครวัดนครธมผมไม่เห็นเขาจะเลียนแบบตรงไหนครับ ก็สร้างในแนวอารยธรรมแบบโบราณแค่นั้นเองครับ การสร้าง ก็ไม่ได้ใหญ่โตอลังการไปกว่านครธมแน่นอนนะ แต่แรงศรัทธาของคนมันยิ่งใหญ่กว่าคำว่าใหญ่โตมโหฬารนะครับ กว่าจะขึ้นมาได้อย่างนี้ ก็ใช้แรงงานคนแรงงานทรัพย์อยู่พอสมควรครับ สมัยนี้เข้าใจได้ครับ ก็คือใช้คนใช้เงินจ้าง แรงศรัทธาการบริจาค แต่สมัยก่อนนี้ใช่อย่างนั้นหรือไม่ใช้แรงทาสใช้แรงคนหรือแรงบังคับ หรือแรงจำนนในการสร้างวัตถุโบราณ นี่คือคำถาม อีกอย่างสมัยก่อนนี้ รถเคน มันไม่มีเขาใช้อะไรยกก้อนหินก้อนใหญ่ๆไปวางทับกันเป็นปราสาท ความมหัศจรรย์เอาแค่ปราสาทพนมรุ้งหรือปราสาทพิมายของสมัยก่อนเขายกขึ้นไปวางได้ยังไง นะครับ เดี๋ยวผมจะพาเดินดู แต่ละจุดของมุมช่าง ของช่างศิลป์วาง จุดแผนผังไว้ สวยงามครับ ไว้ต่อไปหรือวันนี้วันข้างหน้าเป็นที่ท่องเที่ยวที่ทำบุญที่ไหว้พระครับ ความยิ่งใหญ่ของวัดภูม่านฟ้าครับ สมัยนี้ก็ไม่ใช่เรื่องแปลกในรูปแบบของการก่อสร้าง ด้วยเครื่องมือที่ทันสมัย ครับ เขา นำไปเทียบกับทางปราสาทเก่า ว่า คือการสร้างแต่ละยุคไม่เหมือนกันครับ ยุคนี้เรารู้แล้วว่าใช้เครน ยก เครื่องทุ่นแรงสมัยก่อนเขาใช้อะไร คนแน่ๆ เอาขึ้นไปได้ยังไง หินแต่ละก้อนไปวางทับกัน สักพักผมจะพาเดินชมทางด้านนี้ครับ ด้านนี้สิ่งก่อสร้างก็เสร็จไปเยอะพอสมควร จะให้ดูนะครับว่า พอที่จะดึงดูดคน เข้ามาเที่ยวบุรีรัมย์ได้เยอะมากน้อยขนาดไหนต่อไปในอนาคต ดูนะครับ ความยิ่งใหญ่ของวัดภูม่านฟ้านะครับ สวยงาม การก่อสร้างสมัยใหม่ ด้านนี้ก็จะมี พระพุทธรูป แกะหินนอน ก็สวยงามไปอีกแบบ สำหรับวัดภูม่านฟ้า ด้านนี้ก็จะเป็นรูปสิงห์ครับ สวัสดีนะครับ นี่คือวัดภูม่านฟ้า วัดภูม่านฟ้าครับ การก่อสร้างสมัยใหม่ คำตอบมันก็อยู่ตรงนี้แหละครับ หินก้อนขนาดใหญ่ยกขึ้นไปวางได้ยังไง ก็คือใช้เครนครับ นะฮะ ก็ถ้าใครคาใจว่าหินก้อนใหญ่ ยกขึ้นไปทำ ปราสาทได้ยังไงครับ อย่างที่เห็นปราสาทสามหลังนะครับ จะเห็นว่ามีรถเครนเขาทำสูงกว่าขึ้นไปกว่านั้นได้อีกนะครับ แต่เขาก็อาจจะทำยกแค่นี้ อันนี้ก็ใช้เครนยกก้อนหิน คือสมัยนี้มันเป็นเรื่องปกติครับ ที่จะยกก้อนหินขนาดนี้ฮะ ขนาดนี้ มันเป็นเรื่องปกติครับ เครื่องทุ่นแรงรถเครนได้สบาย คำถามของสมัยก่อนก็คือ เห็นแล้วเจาะรูเหมือนกันสมัยก่อนก็น่าจะเจาะรูหามมา ถ้าทางลาดหามมา ใช้คนลากมา ใช้เกวียนแลกมา ช้างลากมา ใช้คนหลายคนชักมา ครับ แต่คำถามมันอยู่ว่า ถ้าเอาขึ้นทำปราสาทอย่างนั้น เข้ายกขึ้นไปได้ยังไง ใช้เชนต้นไม้ใหญ่ ทำชักลอกใช้คนดึงชักลอกขึ้น เอาไปวาง ก็เปรียบเสมือนบ้านจันทร์ที่เราเห็นวาง ก็ อย่างนครวัดนครธม ใหญ่กว่านี้ครับใหญ่กว่านี้ของเราไม่เท่าละครับมีน้องคนหนึ่งเขามารีวิวบอกว่า ใหญ่กว่านครวัดนครธมหลายเท่าเขาคงไม่เคยไปครับ คือคำถามมันอยู่ว่าคนสมัยก่อนเขาสร้างได้ยังไงใหญ่ขนาดนั้นไม่มีเครื่องทุ่นแรงสมัยนี้ไม่แปลกครับเห็นไหมครับ ทำเสร็จก้อนใหญ่ขนาดไหนเครนก็ยกขึ้นไปตั้งได้ครับ อันนี้ก็คือสิ่งก่อสร้าง น้องอีกคนเขาบอกว่าอาจจะเป็นสิ่งก่อสร้างที่ใหญ่ อาจจะใหญ่ที่สุด ของเมืองไทยผมก็ว่า ถ้าไม่มีโอกาสไปดูนครวัดนครธมก็ไปแค่พนมรุ้งก็ได้ครับ พนมรุ้งสร้างได้มหัศจรรย์กว่านี้ ประตูทั้งสี่ทิศประตูอีกด้านหนึ่ง จะมีปีละ2 ครั้งถ้าจำไม่ผิดนะครับดวงอาทิตย์จะส่องทะลุประตูหน้าถึงประตูหลังผมไม่แน่ใจกี่ประตู16ประตู แค่นครธมนั้นแค่ปราสาทพนมรุ้งก็มหัศจรรย์แล้วนะครับของเรา คือพังลงมาแล้วรอบหนึ่งแต่ว่าพวกไปบูรณะเอาตามขึ้นรอยเดิมก็ยิ่งเก่งขึ้นไปใหญ่ครับ ที่ ปราสาทพนมรุ้ง แล้วก็ ตรงปราสาทพนมรุ้งนี่เป็นวัดพุทธมหายานมาก่อนนะครับร่องรอยอยู่บนปราสาทจะมีร่องรอยของเจดีย์คือเป็นวัดมาก่อนก่อนที่จะมาฮินดูอีกอยู่สักพักหนึ่งก่อนที่จะเป็นพุทธมหายานอะไรประมาณนั้นนะครับ อันนี้ก็คือ วัดภูม่านฟ้านะครับ ก็เป็นอีกวัดหนึ่งและสิ่งก่อสร้างหนึ่งที่ถือว่า สร้างน่าจะ ผมอยากจะใช้คำว่าสวย ไม่กล้าบอกว่าสวยที่สุดในประเทศไทยนะครับผมก็ยังไม่ได้ไปดูทั่วทุกวัด ถ้าบอกว่าจะว่าใหญ่ ใหญ่ในสมัยนี้น่าจะใหญ่ที่สุดแล้วครับ ถ้าใหญ่เทียบกับวัตถุโบราณอย่างณ ปราสาทพนมรุ้งก็ ปราสาทพนมรุ้งน่าจะสร้างได้ใหญ่โตกว่าอยู่ครับ ก็เขาบอกว่ามันยิ่งใหญ่มากก็มาดูมา ให้เห็นกับตาอะไรประมาณนั้น นะครับ สำหรับเพื่อนที่ชมทางไลฟ์สดเดี๋ยวผมขอจบคลิปไลฟ์สดเพียงเท่านี้นะครับ ก็ใช้เวลา ใกล้ชั่วโมงแล้วครับ50 นาทีมีคนดูแค่5 คนนะครับอุตส่าห์เดินทางจากกรุงเทพมา พี่นศชวนชิมก็ขอบคุณมากครับน้องยงแล้วก็พี่มิตรนะครับที่เห็นคอมเมนต์อยู่3นอกนั้นก็อาจจะมีมาไปครับ เนี่ย นี่ก็คือ ปราสาท สิ่งก่อสร้างสมัยใหม่ วัดภูม่านฟ้าอาจจะใหญ่ที่สุด ของสมัยใหม่ในยุคนี้ครับ อีกไปเมื่อพันปีต่อไปก็คงจะเป็นวัตถุโบราณสถานเหมือนปราสาทพนมรุ้ง ที่ อาจจะไม่ย่อยสลายครับเป็นหินนะใช้เวลานานนะครับ แต่ประติมากรรมสมัยใหม่นี้หลาย ร้อยล้านปีก็ไม่ย่อยสลายครับแค่แก้วขวดแก้วนี่ก็ไม่ย่อยแล้วครับ ขอบคุณนะครับเพื่อนๆที่เข้ามารับชมขอบคุณนะครับ ที่นี่คือวัดภูม่านฟ้านะครับ ใครไม่เคยเห็นวัดภูม่านฟ้าก็ดูไปด้วยกันเขาบอกให้ถอดรองเท้านะครับขึ้นไปข้างบน เดี๋ยวนะครับ ผมจะขึ้นไป ไม่รู้ถ้าเดินไม่ได้ผมอาจจะไม่เดินนะครับร้อนมาก ให้ดู วัดภูม่านฟ้า ผู้ร้อนมันจะเดินได้หรือ อ๋อ หินบางจุดร้อน ร้อนมาก นี่เป็นเจดีย์อะไรไม่แน่ใจ เนี่ยเห็นคนกลางร่มถ่ายรูป ดูเขาถ่าย เขาก็ไม่ได้ใส่รองเท้านะ เขาให้ถอดรองเท้าเราก็ต้องถอดนะ ทางนั้นเห็นกำแพงวัดเลยนะ วัดก็อาจจะใหญ่ไปถึงเจ้านี้จะตั้งกล้องถ่ายรูปเอง เนี่ยทางด้านโน้นก็ กำลังก่อสร้างขนาดใหญ่ กับ ดีนะที่ตอนมาเดินเช้า ถ้ามาตอนบ่ายเดินไม่ได้แน่ๆครับ ผมก็ลืมเอารองเท้าถุงเท้ามา เพราะว่ามันต้องใช้ถุงเท้าเดิน หลายๆวัดจะเป็นแบบนี้ครับ แล้วก็ไม่ให้ คนใส่รองเท้าขึ้น ห้ามขึ้นสาธุ โอ้หินบางจุดก็ไม่ได้ร้อนนี่ครับ เนี่ย หินศิลาแลงหินทรายไม่ร้อน ตรงนี้เขาไม่ให้ขึ้นนะครับ ห้ามขึ้นสาธุก็คือห้ามขึ้นไปไหว้ฮะ ตรงนี้ใช่ทางเดินขึ้นลงไหม ใช่ครับ โอ้หินทรายไม่ร้อนนะเย็นได้ ให้ดูวงรอบๆ ทางโน้นก็กำลังก่อสร้างขนาดใหญ่แต่ไม่รู้จะขึ้นไปหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ สิ่งก่อสร้างน่าจะอยู่ด้านซ้าย เยอะที่สุดแล้ว เราจะให้ดูรอบๆบริเวณ <laughs> มาจากไหนครับเนี่ย มาอยู่ใกล้ๆเนาะ ผมมาจากกรุงเทพครับ ไก่เขาว่ามันดังก็เลยอยากมาเบิ่งครับ อันนี้ที่ทำความหมายคือ <laughs> อุ๊ย เขาให้ถอดรองเท้ายังเนี่ยเขายังไม่ให้ใส่นี่ ผมนึกว่าลงมาตรงนั้นนะใส่ได้แล้วอะ ตรงหินศิลาแลงร้อนนะครับ ต้องเลิกรีบเดินนี่ ต้องจากหินละ นี่ตรงนี้เขตให้ใส่รองเท้าได้ กำลังก่อสร้างครับพี่น้อง เป็นอันซีนแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่ของประเทศไทยครับวัดภูม่านฟ้า ถ้าใครไม่เคยเห็นไม่เคยดูก็ ดูครับ ก็สวัสดีนะครับลุงมิตร น้องยง ไม่รู้อยู่หรือไปก็ตามหลังนี่แหละครับ มัน ฮ้อน นะเดี๋ยวผม จะออกไปอีกด้านเลย เพราะว่า จริงๆแล้วเขาก็กำลังก่อสร้างนะครับถ้าคนมัน เดินเยอะเขาก็อาจจะห้ามอยู่เกะกะการทำงาน นะ เดี๋ยวผมจะพาขึ้นดู ทางฝั่งนี้ จะเห็นว่าเป็นหินขนาดใหญ่ครับ เนี่ยการก่อสร้างสมัยนี้ มันไม่ได้แปลกครับ เนี่ยใช้เชนยก แต่ถ้าเป็นสมัยก่อนนะมันแปลก กำลังก่อสร้าง นี่ขนาดสมัยใหม่นะครับ ยกมาหินยังมีรอยแตก ขนาดนี้ สมัยเก่ามันทำยากกว่านี้เยอะ ถ้าผมไม่ลงตรงนี้ผมจะไม่มีทางลงมั้งครับ เท่าที่ดู ผมต้องลง แล้วก็เดินข้างไปนี้ ก็ตรงนี้ก็อาจจะไม่ขึ้นมาอีกแล้วนะ เพราะว่า ถ้าขึ้นมาจุดนี้กำลังก่อสร้างด้านโน้นกำลังสร้าง ก็ไม่มีอะไร ก็จะให้ดู เต็มๆสำหรับวัดภูม่านฟ้า มีมุมสูงนะครับ อันนี้ ต่อไปที่เห็นเนินนี้จะเป็นสิ่งก่อสร้าง ขนาดใหญ่ฮะ ที่เห็นเนินนี้ ต่อไปก็จะเป็นสิ่งก่อสร้าง ด้านหลังก็กำลังก่อสร้างครับแต่ผมอาจจะไม่ ได้ตามไป